สวัสดีค่ะ ป้ากลับมาแล้วในรายการเล่นแล้วเล่า วันนี้ป้าจะพามารู้จักกับเกมที่ตอนแรกหลายคนนึกว่าเป็นเกมโมเอะใสๆธรรมดา แต่ดันกลายเป็นเกมที่ทั้งญี่ปุ่น อินเตอร์ รวมถึงเพื่อนสนิทป้าด้วย ติดกันงอมแงมเลยทีเดียว ใช่แล้วค่ะ ป้ากำลังพูดถึง Umamusume Pretty Derby หรือชื่อไทยๆ คือสาวม้าไอดอลนั่นเอง Umamusume เป็นเกมจากค่าย Cygames ค่ายเดียวกับ Granblue Fantasy กับ Princess Connect ค่ะ ไอเดียของเกมนี้มาจากการนำม้าแข่งจริง ที่เคยมีอยู่ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น มาออกแบบใหม่ให้เป็นตัวละครสาวๆโมเอะสดใส ม้าแต่ละตัวมีบุคลิก มีรูปร่างหน้าตา และยังมีเนื้อเรื่องเฉพาะที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริง ของม้าแข่งเหล่านั้นด้วย เช่น Special Week ที่เป็นม้าจริงเคยชนะรายการใหญ่ๆ พอมาอยู่ในเกมก็มี story แนว สาวบ้านนอกมุ่งมั่นจะชนะในโตเกียว หรือโตไกเตโอที่ในชีวิตจริงเคยบาดเจ็บหนักจนเกือบแข่งไม่ได้อีก แต่ก็กลับมาคว้าแชมป์ ในเกมก็ทำเป็นเนื้อเรื่องสุดดราม่าเรียกน้ำตาแฟนๆ ได้เลยค่ะ วิธีเล่นก็คือเราเป็นเทรนเนอร์คอยฝึกสาวม้า เลือกตารางซ้อม เพิ่มค่า status พวก speed stamina power guts wisdom พอถึงเวลาส่งลงแข่งจริง แล้วก็ลุ้นให้เธอคว้าชัยชนะ แข่งเสร็จมีไลฟ์คอนเสิร์ตสุดอลังการ เป็นเพลงแนวเต้นแบบไอดอลให้ดูด้วย พูดง่ายๆ คือมันผสมทั้งเกมซิมวางแผน เกมดนตรีคอนเสิร์ต เกมเล่าเรื่องดราม่าในตัวเดียวเลยค่ะ สิ่งที่ทำให้เกมนี้แตกต่างและเป็นกระแสแรงคือ งานแอนิเมชันคุณภาพสูงมาก ทั้งฉากแข่งม้าและคอนเสิร์ตไหลลื่นเหมือนดูอนิเมะเต็มๆ เพลงเพราะตัวละครแต่ละคนมีเวอร์ชั่นการร้องของตัวเองทำให้แฟนๆ อยากสะสมตัวละครเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดราม่าซึ้งกินใจเพราะอิงจากชีวิตจริงของม้าแข่ง เช่นตอนโตไกเตโอ กลับมาคว้าแชมป์ แฟนๆ หลายคนดูแล้วน้ำตาแตกเลยค่ะ Umamusume ไม่ได้ดังเพราะแค่โมเอะ แต่เพราะมันเล่าความจริง ของวงการแข่งม้าในรูปแบบที่เข้าถึงง่าย คนที่เป็นแฟนแข่งม้าอยู่แล้ว อินกับการเห็นฮีโร่ม้าแข่งกลับมาเกิดใหม่ในร่างสาวๆ ส่วนแฟนอนิเมะหรือเกม ติดเพราะ character น่ารัก เพลงเพราะ ดราม่ากินใจ Cygames เองก็โปรโมทเก่งมาก ทั้งทำอนิเมะหลายซีซั่น ทำเพลง เปิดอีเวนต์ใหญ่ เรียกได้ว่าเจาะตลาดทั้งวงการเลยค่ะ พูดถึงกระแสป้ามีเรื่องเมาท์นิดนึง เพื่อนสนิทป้าคนหนึ่ง ตอนที่ป่วยนอนอยู่บ้านทำอะไรไม่ได้ นอกจากไถมือถือ เขาก็โหลด Umamusume มาเล่นแก้เบื่อ ผลคือหายป่วยแล้วก็ยังติดเกมนี้อยู่เหมือนเดิมค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าทุกวันเนี่ยนั่งปั้นสาวม้าไม่หยุด จนป้ารู้สึกว่า เออ เกมนี้มันต้องมีอะไรพิเศษจริงๆ ถึงดึงดูดได้ขนาดนี้ พูดถึงจุดแข็งของเกมกันบ้างค่ะ ตัวละครมีเสน่ห์สุดๆ จนเลือกไม่ถูกว่าจะปั้นใครก่อน แอนิเมชันเพลงอลังการมาก โดยเฉพาะคอนเสิร์ตหลังแข่ง ดราม่าเข้มข้นสำหรับสายอินเรื่องราว รับรองร้องไห้ได้ง่ายๆ ระบบวางแผนจริงจัง ต้องคิดว่าจะซ้อมยังไง พักตอนไหน ไม่งั้นแพ้แบบหมดแรงกลางสนามได้เลยนะคะ แต่ก็มีข้อสังเกตค่ะ ดาชาดุใช้ได้ จะปั้นให้เก่งจริงๆ ต้องใช้การ์ด support แรงๆ ใช้เวลาเยอะ เพราะแต่ละรอบของการฝึกฝนต้องเล่นหลายสิบนาที ภาษาถ้าเล่นเซิร์ฟ global เนื้อหาจะช้ากว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นค่ะ ส่วนตัวป้า ป้าชอบมากๆ กับการที่เอาม้าแข่งจริงๆ มาเล่าใหม่เป็นเรื่องราวแบบนี้ มันทั้งเคารพประวัติจริง และก็ทำให้คนรุ่นใหม่รู้จักม้าเหล่านั้นในอีกรูปแบบ แต่สารภาพตรงๆเลยว่า ป้าเองเล่นอยู่พักหนึ่ง แล้วก็แอบไปติดอีกเกมมากกว่า ที่ตลกคือเกมที่ป้าไปติดก็เพื่อนสนิทคนนั้นแหละ ที่แนะนำให้ป้าเล่นตอนที่ป้าไม่สบายเหมือนกัน เอาไว้ป้าจะมาเล่าในเล่นแล้วเล่าคลิปหน้านะคะ สรุปเลยค่ะ Umamusume Pretty Derby ไม่ใช่แค่เกมโมเอะแต่เป็นเกมที่ผสมความน่ารัก ความดราม่า และกีฬาเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว ใครที่ยังไม่เคยลอง ป้าว่าไม่เสียหายที่จะโหลดมาเล่นดูค่ะ ลองปั้นสาวม้าในดวงใจดูสักตัว แล้วคุณอาจจะเข้าใจเลยว่าทำไมถึงมีคนติดทั่วโลก และเพื่อนๆล่ะ มีสาวม้าตัวโปรดกันหรือยัง คอมเมนต์มาคุยกับป้าได้เลยนะคะ เจอกันใหม่เล่นแล้วเล่า อี พี หน้า บายค่ะ